จากที่ก่อนหน้านี้ที่เคยให้ดูต้นน้อยหน่าที่เสียบยอดบนตอใหญ่ไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการทำกันครับ เริ่มจากการนำยอดพันธุ์ดีของเรามาตัดและพันด้วยพาราฟิล์มเพื่อเตรียมไว้ก่อนนะครับ เพื่อลดการคายน้ำและเพื่อความรวดเร็วในการทำงานนะครับ ตัดต้นตอที่เราต้องการจะเสียบยอดประมาณ 30 เซนหรือตามความเหมาะสมนะครับ จากนั้นทำการแต่งรอยช้ำจากการถูกเลื่อยออกนะครับนำกิ่งพันธุ์ดีมาวัดขนาด แล้วทำการบาดต้นตอตามขนาดของกิ่งพันธุ์ดี จากนั้นทำการลอกและปาดเปลือกออกครึ่งหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาแต่งรอยช้ำที่กิ่งพันธุ์ดีออกนะครับ จากนั้นเราก็จะมาปาดกิ่งพันธุ์ดีให้เป็นปากฉลามนะครับ ขนาดเท่าพอดีกับแผลที่เราทำไว้นะครับ ปาดยอดพันธุ์ดีอีกฝั่งขนาดสั้นกว่าประมาณครึ่งหนึ่งครับ ก็จะได้ลักษณะแผลประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็นำยอดพันธุ์ดีไปเสียบกับต้นตอได้เลยครับ ผมจะทำการเสียบตอละ2กิ่งนะครับ เพราะว่าเสียบกลางแจ้งโอกาสติดค่อนข้างน้อยครับ จากนั้นทำการพันเทปการเสียบน้อยหน่าตอใหญ่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ และนี่คือผลจากการเสียบยอดผ่านไป 11 วันครับ จะเห็นได้ว่ากิ่งที่ติดก็จะแทงยอดออกมาเลยนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากช่อง บิ๊กเอ็มออนไลน์ด้วยนะครับ ปลูกไปเถอะครับต้นไม้ เดี๋ยวเขาก็จะตอบแทนเราเองครับ